อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับ แอมป์ ab นะ อันนี้ก็จะเหมาะเป็นแนวทางให้สำหรับผู้ที่สงสัย หรือถามกันบ่อยๆว่า มันเสียแล้วจะเช็คตรงไหนไปยังไงนะ จากคลิป ที่ดูมาเยอะๆหลายๆปีแล้ว อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ แปลไทยให้เป็นไทยเที่ยวนะ ว่าที่มาที่ไปเขาเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราเห็นว่าอาการเนี่ยมันมาที่แรกแล้วมัน ส่งเสียงไม่ดังไฟเฟิร์นไม่เข้าอยู่นะ ตอนนี้ก็ เหมือนเดิมนะสุดใจไฟใช้หลอด <coughs> เป็นตัวแบ่งเบาภาระของโหลดเอาไว้นะ ก็เดี๋ยวจะทำการ ออนไฟเข้าไปสังเกตที่เจ้า หลอดตัวนี้ไว้นะ ออน ปึ๊บ อ่าสีแดงเป็นการกินแสงเกิดขึ้นมาแล้วนะ ลักษณะนี้ถ้าเราจ่ายไฟตรงเข้าไปนะมันก็จะกลายเป็นเครื่องทำควันนะ เจอแบบนี้แล้วเราก็ ไปลุยในเครื่องต่อ สังเกตสังกาดูนะยังไม่ต้องถามว่าตัวไหนเสียนะ ที่ไทยส่วนมาก แปดสิบ เก้าสิบ ที่มาถามนะถามตัวไหนเสีย ผมก็ไม่รู้นะครับเราต้องไล่ตามขั้นตอนอ่า ไม่ตอบก็โดนก็หายิ่งอีก เพราะ พวกท่านท่านทั้งหลายยังขาดความรู้ความเข้าใจก็เยอะ เบื้องต้นเหมือนเดิมเช็คเฟสเอาพงเอาพุทเนี่ยทุกตัวนะตัวหลักๆเนี่ยว่ามันจะพังอยู่หรือเปล่านะ เช่นภาคจ่ายไฟเนี่ยถ้าเกิดจะมีอะไรบกพร่องอยู่มันก็จะไม่ทำงานก็จะช็อตอยู่หรือเอาพุทช็อตจ่ายไฟไปมันก็ช็อตได้ มันก็มีส่วนเสีย ซีฟิลเตอร์ช็อตมันมีโอกาสเป็นซีเนอร์ช็อตตรงนี้ มันก็เป็นหมด line pin ช็อตมันก็เป็น มันเป็นได้ทุกอาการเลยครับ นะ ตอนนี้เราก็มารวบเอาจุดหลักๆโดยการวัดเจ้า output ก่อนนะ ส่วน output เนี่ยตัวเนี้ยนะ วัดทรานซิสเตอร์เนี่ย ก็น่าจะเป็นกันหมดทุกคนแล้วนะอ่าเนี่ยตรงเนี้ยคือเครื่องนี้ทรานซิสเตอร์ช็อตอยู่ หนึ่งคู่ตรงนี้นะ เนี่ยลักษณะนี้ตัวอื่นก็ยังไม่ช็อตนะ การวัดทรานซิสเตอร์เนี่ย สอนไปหมดแล้วนะ ก็ไปเปิดดูเปิดอะไรเอาบางคนบอกชอบจังอยากเป็นอยากเป็น อ่ะอ่ะตอนนี้ เรารู้แล้วตรงนี้นะ ว่ามันเสียอยู่ตอนนี้ เราต้องมาดูว่าเราเสียถอดมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราใส่ไปแล้วมันพังอีกมันต้องมีที่มาที่ไปนะดูคร่าวๆก่อน นะ วงจรข้อมูลนี่หาจากเน็ตนะ อ่า จำไว้ว่า ขยายจะต้องมีไฟเลี้ยงทั้งไฟบวกไฟลบนะเอาพุทเนี่ยเป็นศูนย์ อยู่นะ สถานะทางเข้าอินพุตก็ต้องเป็นศูนย์โวลต์อยู่นะคือยังไม่ไม่ป้อนสัญญาณเข้ามานะ ส่วนเจ้ากระแสเนี่ยก็แล้วแต่ผู้แบบเขาจะตั้งมานะ ผมใช้คำว่าศูนย์จุดถ้าถามผมจะถามเป็นเรื่องมีเรื่องแอมผมไม่ชอบวิชาการผมไม่รู้นะ พอหนึ่งจำไว้นะเข้าศูนย์ออกต้องศูนย์อยู่นะไฟบวกไฟลบมีหมดนะ อ่าหนึ่งส่วนละ ส่วนวงจรตัวนี้ ก็ ไม่ยากครับก็ ไปลากๆใส่ไว้เนี่ยเอาละเนี่ยนะผมก็ทำไว้เป็นอธิบายไว้ให้พวกเราได้ดูกันนะ ก็ถอดไปจากเครื่องจริงๆนะ ส่วนในห้องรถเนี่ย เขาจะมีส่วนเสริมเข้ามา อยู่ตรงนี้นิดนึงตรง opto เนี่ย คือเขาจะทำหน้าที่ mute mute ชุด diff ให้หยุดทำงานอยู่นะ นะ เพื่อมีอะไรเสียหายแล้วจะได้ไม่พังไปเยอะ ตัวนี้ mute เนี่ยมันก็ opto ก็รู้ทำงานนะเหมือน delay นะตำแหน่ง แต่ตรงเนี้ยผมใช้ delay เข้ามาแทนนะเพื่อ mute เนี่ยไม่ให้มันถึงกัน ดูนะ ทางทางด้าน input ตรงนี้นะ ส่วนเจ้า ชุด จับกระแส error amp นะ เขาก็มีอยู่ทั้งหมดแล้วให้ถอดออกมานะส่วนคร่าวๆการทำงานของเขา นะ อันนี้ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะ เนี่ยจะ หนึ่ง channel สองสามสี่เนี่ยมันจะ ทำงานเหมือนกันทั้งหมดนะ ทีนี้ ถ้าเราคิดจะซ่อมเราต้องมองเขาให้ออกก่อนนะ อ่าพี่ไทยชอบถามว่าไอ้ตัวดำๆนี่นะเจอเลยครับผมเขียนไปตัวดำๆมาให้แล้ว แต่วันนี้มันปะป่าเดี๋ยวแต้มหน่อย อ้าว อันนี้โมแล้วตัวดำแล้วนะ นะ จากเดิมๆใสๆอันนี้โมแล้วเป็นเอาพุทแล้ว สีดำแล้ว นี่ให้มองเป็นเส้นตรงนะ ขยายจะมีแยกไปในสามส่วน หลักๆเลยนะคือชุดเอาพุตนะ เอาพุตก็ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะจะ สองตัว สิบตัวยี่สิบตัวก็แล้วแต่มากน้อยนะต่อมาก็ เป็นเจ้า ตัวนี้ นะไดแล้วก็ดิฟนะคร่าวๆก่อน เพราะหลักๆก่อนเห็นไหม นะ ไดดิฟดิฟก็คือเอาสัญญาณ เข้าไปซ้ายเข้าไปเข้าเตรียมเป็นซ้ายเป็นขวาสัญญาณเบาๆอ่อนๆนะ แล้วก็ส่งเข้าเข้าให้ไดเพื่อขยายให้เอาพุทให้เพียงพอนะพุทก็ขยายออกตัวลำโพงนะ สถานะตรงนี้ก็เหมือนเดิมศูนย์ตรงนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะ ไฟบวกไฟลบ บวกก็เลี้ยง N นะทาง P ก็มี ในวงจรง่ายๆนะจะไปเจอวงจร พวก P channel หรือ N channel ก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ส่วนเสริม error amp นะก็จะจับ อาร์ อี ตรงนี้นะว่าเวลาสายช็อตและโหลดเกินให้ก็จะได้คำสั่ง ไปสักอันหนึ่ง คำสั่งอันนี้ก็จะกำหนดง่ายแค่คือเป็นว่าถ้ายังไม่ ไม่มีอะไรโหลดปุ๊บก็จะเป็นศูนย์หรือมีอะไรได้ช็อตปุ๊บก็เป็นหนึ่ง ก็จะได้คำสั่งไป on ไฮเตอร์หรืออะไร จับกระแสเกินก็เหมือนกันนะจะมีไทเตอร์แปะตำซิงเนี่ย นะเอาจริงเอาจังในงานซ่อมก็ เห็นพังทุกเครื่อง อ่า ตอนนี้มิวอ่ามิวจะทำงานอยู่ส่วนดิฟเพราะนั้น จะหาจะอะไรก็ ปรึกษางานก็ดูแยกออก นะ วันนี้รู้นะมันแยกไปสามท่อนนะเพราะว่าบอกหาอาพุธก็ไปดูอาพุธได้ก็คือได้มิวก็คือมิวนะ คำถามที่ไม่ฟังคือว่าเออมิวคืออะไรหรือว่าไดคืออะไรหรืออาพุธคืออะไร อ่า ค่อยนั่นดูไปอ่ะสักครู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในนี้ต่อ ตอนนี้เมื่อสักครู่ที่หลอดมันลุกเนาะเรามาต่อกันเลยตอนนี้ ตัวเสียเนี่ยก็ปลดออกแล้วอ่ะในทำการออนปึ๊บโอเค นะมีไฟติดมาแล้วนะ หลอดไม่ลุกแล้ว <coughs> นะ ตอนนี้ จะแอมเนี่ยก่อนที่จะใส่เอาพุทใส่อะไรลงไปเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้อง วัด กระแสเขาซะก่อนนะ อ่าผมใช้วิธีนี้นะ โอเค อ่าอ่าเดี๋ยววัดคอมนี่เดี๋ยวกันกัน โอเคอ่ะ ถือว่าปกตินะแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยจับ ground ground ก็คือ ground center มาแปลงนี่แหละนะผมใช้ตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งไหนก็ได้นะ อ่านี่เข็มขึ้นเลยแปลงเป็นไฟบวกเรียงจะเอาพุทอยู่นี่ไฟลบ เนี่ยตรงจุดออก ไฟลำโพงเนี่ยต้องเป็นศูนย์เป็นศูนย์อยู่ให้หมด ทุก ทุก channel เลยนะมันมีสี่ channel หรือว่าห้า channel อะไรก็แล้วแต่อันนี้ทำตาม step ก่อนนะ อ่ามีศูนย์อยู่ นะ อ่าหนึ่งท่อนแล้วตอนนี้แบบเนี้ยถ้าเปิดแบบนี้ปุ๊บให้เอา เอาพุทมาใส่ได้เลยนะ แต่ก่อนจะใส่ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมาดูตอนนี้สักแป๊บหนึ่ง อ่า ทางด้านบนมาเดิมต่อนะ แป๊บนะ อ่า <coughs> ไอ้ตรงเนี้ยที่บอกว่าทางเข้าอ่ะอ่ะเป็นศูนย์อยู่นะทางออกก็เป็นศูนย์อยู่ตอนเนี้ยทางเข้าอ่ะ มันจะต้องมาจากชุดโทนนะในเครื่องคราวนี้แหละ อ่า โทนก็ตั้งแต่สัญญาณเสียบเข้าเนี่ยผ่านอะไรมาผ่านลุ่มผ่านฟิลเตอร์ผ่านอะไรมานะเนี่ยไฟปีเนี่ย เป็นตัวปรับ พวกทำเป็นชุด cross ชุดโทนอะไรไว้ด้านหน้านะนะ ตอนนี้ไอ้วงจรตรงนี้เดี๋ยวไปหาเอาในใน YouTube หรือใน Google ศึกษาเอา หลักๆก็มาดู สี่ห้าแปด นะ ไอ op amp ตระกูล op amp แปดขาและสี่ขาก็แล้วแต่นะ ก็จะมีไฟบวกไฟลบเลี้ยงอยู่ สถานะปกติทางออกก็ต้องศูนย์โวลต์เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยขาหนึ่งขาสองขาสามขาสองบวกขาสามลบนะที่เขารับสัญญาณเข้าได้นะ ทางออกต้องเป็นศูนย์นะ ถ้ามันมีไฟออกมาปุ๊บก็มันอาจจะเสียเองหรือว่าแรงไฟที่มาเลี้ยงเนี่ยเขาเนี่ยไม่มีมาอันนี้ก็ต้องไปตรวจหาความพร้อมนะ สมมติตัวนี้ได้มาปุ๊บเตรียมส่งเขานี่ก็ต้องเป็นศูนย์อยู่นะ แล้ว ปัญหาคือ ในวงจรมาทางไหนตอนนี้ก็ต้องไล่ดูเอาไปนะ อ่านะเราคอยศึกษานั่นไป เนี่ยแผงตรงเนี้ยมันก็จะมีเข้าเหมือนกันเป็นธรรมดาก็มีอินพุตเข้าทางนี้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 หมดสี่อัน อ่ะ อันนี้เรามีมิเตอร์วัดไม่ได้แล้วก็ใช้เครื่องมือช่วยเอา อ่าเห็นตะขบอยู่ไหมอ่าเห็นอยู่นะ นะทางเข้าอยู่นะเป็นแบบนี้ผมจะล็อตมาฝั่งนี้ฝั่งออกเลยนะ ให้เห็นว่าเออ สัญญาณเนี้ย ได้ออกมาแล้วนะ แล้วก็ มาถึง เจ้าเมนบอร์ดนี่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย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 ผ่านมานี่แล้วนะนะเนี่ยหมายถึงว่าสัญญาณเนี่ย เข้ามาถึงแล้วนะชุดโทนก็ปกติแล้วนะเนี่ย ทุกเครื่องมีเหมือนกันหมดนะ ให้พยายามค่อยๆหาดูเอา นะ ฝั่งทางออกก็มีเหมือนกันเพราะชุดนี้ปกติอยู่อ่าแล้วก็ดูนะอ่ากดทบสิบเข้าไป สัญญาณมันสูงจัดอ่าอืม อ่า โอเค ไม่ลืมอยู่นะ ทางด้านอินพุตนี่ต้องเป็นศูนย์อยู่นะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยงสิบห้าโวลต์ที่ใช้ R กับ Zener ลดแรงไฟไว้ R ตัวนี้จะเป็นธรรมชาติของเขาจะร้อนอยู่ปกติแล้วล่ะ นะ เพราะนั้นซ่อมมาดูด้วยบางทีกรณีไฟรั่วอาจจะไดพังดิฟพัง หรือว่า อาร์ ซี ส่วนไหนช็อตขาดเสียก็มีผลทั้งหมดนะ หรือว่าเสียมาจากทาง Input โทนเสียหรือว่าเสียมาจาก pre มีไฟรั่วเข้ามาก็เช็คก็วัดดู นะครับไปตามขั้นตอน นะ สุดท่อนออกเท่านี้ก็เหมือนกันเอาพุทพังหรือเปล่านะไฟจึงได้รั่ว นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูตอนท่อนใส่เอาพุท ตอนนี้ก็ได้จะเอาพุทธมาแล้วนะ C ห้าสองสี่สองนะ เราก็พิมพ์เข้าไปดูตัวนี้สองร้อยสามสิบโวลต์นะสิบห้าแอมป์หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะโอเคก็ ดูดีเหมือนกันเลยนะ ทางด้านข้อมูลทางด้านเทคนิคอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ ทำการเอาเขามาใส่ไปในนี้นะ นะรอสักครู่นะ อันนี้นะเราออนไฟกัน ปึ๊บ อ่า ตามมิเตอร์ข้าง หาจับ กาวนะกาวกาว อ่ะนี่เป็นกาว ตอนนี้มันมองไม่เห็นมันมุมแคบนะ เอามาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟบวกนี่เป็นไฟลบ ดูนะ โอเคผมกลับสายพิษอ่ะเนี่ยไฟบวก น่าจะมองไม่เห็น แล้วก็ว่า ให้จิ้มตรงออกลำโพงเนี่ยอ่ะตอนนี้วัดไปแล้วเนี่ยให้เป็นศูนย์ทุกวันนะอันนี้ก็ เป็น ศูนย์อยู่แล้วนะโอเค นี่เราก็ทำการ ลองเสียงกันนะ
พระน้องรักตรีจรดลไป ดำเนิน
ตอนนี้เราลองสักพักสักครู่แล้วก็จิ้มตรงขา E มาได้เลยนะ
การน้อมรับ
นะฉันนี้ทำงานฉันนี้ทำงาน เหลืออีกสอง นะ ด้านหน้าไอชุดโลพาร์ทอะไรเนี่ยปรับให้เป็นฟูลเลนจ์ไปก่อน อ่า อ่า
ปรลี
อ่า ครบ
หระเหตุเตร็ดเมธีขึ้นไปยังทีทิศ
อ่า นี่ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะ เหลือประกอบก็ลองให้ดีๆนะ ส่วนภาคสายไฟก็ได้บอกไปครบหมดแล้วนะ นะ ก็ไปดูเหมือนกันไอ้สี่กับสี่อ่ะขาเก้าขาสิบอ่ะมันต้องมีอะไรออกมาถ้ามันมี อะไร ช็อตอยู่เขาก็ไม่จ่ายไฟออกมาก็ขึ้นระบบตัวนะปกติจะเป็นไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดงก็แล้วแต่ไม่ต้องไปดูมัน ดูว่ามันออกมาหรือเปล่าขาเก้าขาสิบนะแล้วก็เงื่อนไขเขาทำไมเขาถึงไม่ออกนะ แล้วก็ชุดเนี้ยทำไมไฟถึงออกก็เป็นช็อตปุ๊บออกเยอะแล้วออกเท่า น้อยๆสี่โวลต์ห้าโวลต์นะปัญหาทางไดทางดิฟ มีอะไรรั่วกับทาง input หรือเปล่านะ พวกนี้ก็ดูโดยรวมๆเอานะ อ่ะโอเค ไว้เจอกันอันต่อไป